สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของจาก Genshin Impact x KOI Thé นั่นเอง สำหรับกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าเพลินพบหรรษางานเลี้ยงน้ำชานะครับ ก็เป็นการ collab กันระหว่าง Genshin Impact และ KOI Thé Thailand นั่นเองนะ ซึ่งการ collab ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นหลักๆเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ เมื่อซื้อเครื่องดื่มไซส์ L เมนูใดก็ได้ หนึ่ง แก้ว รับฟรีไอเทม collab สุด limited นะครับ ก็จะได้เป็นตัวของแก้วลายพิเศษนะเป็นลายน้องคลีและจีนนั่นเองนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็จะได้เป็นบัตรขูดนะ ซึ่งก็จะได้รหัสมาแลกรับของรางวัลมากมายภายในเกมนะครับ และอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็จะได้เป็นปลอกแก้วลายน้องคลีนะครับ ซึ่งเขาจะหมายเหตุไว้นะครับว่าปลอกแก้วลายน้องคลีเนี่ยเฉพาะสั่งหน้าร้านเท่านั้นนะครับ ถ้าเราสั่งทาง Delivery เนี่ยก็จะได้แค่ สอง อย่างนะครับ ก็คือตัวของแก้วลายพิเศษแล้วก็บัตรขูดนั่นเอง และสำหรับโปรโมชั่นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ combo set นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นเซต A และเซต B นะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่ากันทั้ง สอง เซตนะครับ ในส่วนของเซต A เนี่ยก็จะได้เป็นเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็แก้วน้ำลายน้องคลีหนึ่งแก้วนะครับสำหรับแก้วน้ำลายน้องคลีเนี่ยก็จะมี สอง สีให้เลือกนะครับ ก็คือสีแดงและสีขาวนั่นเอง ในส่วนของเซต B เนี่ยก็จะได้เป็นเครื่องดื่มนะครับ พร้อมกับกระเป๋าผ้าลายน้องคลีนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาเซตละชุดนะครับ ตัวแก้วน้ำเนี่ยผมก็ทันแค่สีแดงนะครับ สีขาวนี่ซื้อไม่ทัน
Oh no!
และโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบัตรสมาชิกโคยเตะลายพิเศษนะครับ ก็จะเป็นลายของ collab ครั้งนี้นั่นเอง เปิดบัตรขั้นต่ำก็ สามร้อย บาทนะครับ โอเค นั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูรายละเอียดของแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับสำหรับชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นแก้วลายพิเศษนะครับ ด้านหน้าก็จะมีภาพของน้องคลีและจีนนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ด้านบนจะมีโลโก้ Genshin Impact x KOI Thé ด้วยนะครับผม หมุนดูรอบๆกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นชื่อของกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เพลินพบหรรษางานเลี้ยงน้ำชานะครับ แล้วก็โลโก้ collab เหมือนเดิมนะ นี่เลยก็เป็นเครื่องดื่มไซส์ L นะครับผมนี่เลยแก้วไซส์ L บอกเลยว่าเป็นแก้วลายพิเศษที่หาซื้อได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะ มาครับสำหรับชิ้นต่อมาที่จะให้ดูเนี่ยก็เป็นบัตรขูดนั่นเองนะครับผมสำหรับบัตรขูดเนี่ยก็จะมีภาพของน้องคลีแล้วก็จีนอยู่ด้านหน้านะครับ พร้อมกับชื่อกิจกรรมและโลโก้ collab นะ ตัวบัตรก็จะเป็นสีครีมครีมนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีรหัสแลกรับอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งก็ขูดแลกไปแล้วนะครับผม นี่เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของบัตรขูด ชิ้นต่อมานะครับก็เป็นปลอกแก้วลายน้องคลีนะ นี่เลยเป็นน้องคลีนะครับ ถือแก้วน้ำบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ มาในตัวแบบจิบิเลยนะ นี่สวยงามมากๆ Genshin Impact x KOI Thé นะครับ ปอกแก้วก็จะเป็นสีขาวนะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่กับแก้วให้ดูนะครับ นี่เลย ใส่ครอบไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ดีครับดี ชิ้นต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรสมาชิกลายพิเศษนะครับผม นี่เลยด้านหน้าก็จะมีภาพของน้องคลีแล้วก็จีนนะครับ บอกเลยว่าสวยงามสุดๆเลยนะ นี่เลยตัวบัตรก็จะเป็นสีฟ้าๆเขียวๆหน่อยนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวลองเอามาเทียบกับตัวบัตรขูดดูนะครับผม นี่เลยขนาดก็เท่ากันเลยนะครับ นี่ก็สวยงามทั้งคู่เลยนะครับผม ชิ้นต่อมาที่จะให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงกระดาษนะครับผม ได้จากการซื้อ combo set นะครับ นี่เลยลายด้านหน้าก็จะเป็นภาพของน้องคลีนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายของจีนนะ เดี๋ยวผมกางให้ดูแล้วกันจะได้เห็นลายกันชัดๆ นี่ กางถุงให้ดูก่อน ชึบๆ อ่า ด้านในก็เป็นสีขาวนะครับ ไม่มีอะไร นี่เลยลายของจีนนะครับผม สวยงามมาก อ่า ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ collab นะครับผม ก็ทั้งสองด้านเลยนะครับ แต่ก็สีไม่เหมือนกันนะ เป็นสีของจีนแล้วก็ของน้องคลีนั่นเอง ก็สวยงามนะครับ ถุงกระดาษ มาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้วนะครับ กับแก้วน้ำและถุงผ้าลายน้องคลีนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากแก้วน้ำกันก่อนละกันนะครับ สำหรับแก้วน้ำก็ได้มาจากเซต A นั่นเองนะครับผม นี่เลยก็จะมาในรูปแบบของซองพลาสติกใสห่อหุ้มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่านะครับผม มา ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ได้มายังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย ชึบนี่เลยได้มาแล้วนะครับผม แก้วน้ำสีแดงนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่า สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่พลาสติกก็จะเป็นเงาๆแบบนี้นะครับผม นี่เลย ลายน้องคลีนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็เป็นลายสกรีนนะครับผม สวยงามมาก นี่เลยมีโลโก้ collab อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวฝาก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ ออกครีมๆหน่อย นี่ ก็เปิดฝากันดีกว่านะครับ ชึบ อ่า ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่เปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีตัวจุกแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่เลยเป็นโลโก้น้องของน้องคลีนะครับผม นี่ ตัวโลโก้เนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆสแตมป์ยางนะครับผม บอกเลยว่า สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองเอามา ปักกันดีกว่า ปิดฝาก่อนนะครับ วิธีปิดฝาก็กดลงไปได้เลย ปึ๊บ อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผม นี่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีรูปักหลอดนะครับ เราสามารถเอาจุกเนี้ยมาเสียบไว้ได้ ชึบแบบนี้ นี่ <laughs> น่ารักมากเลยนะครับ นี่เลยได้มาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เอาไปตั้งโชว์สวยๆได้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะเอาไปใช้เนี่ยก็ดึงจุกนี้ออกนะครับผมแล้วก็เสียบหลอดได้เลยนะครับ นี่ก็โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ โอ้เสียดายซื้อสีขาวไม่ทันนะครับผม นี่น่ารักมาก มาครับกับชิ้นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าผ้าลายน้องคลีนะครับ แพ็กเกจก็มาเป็นซองพลาสติกใสนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่านะครับผม ชึบนี้ได้มาแล้วนะครับ ถุงผ้าก็จะเป็นสีครีมครีมหน่อยนะครับผม นี่เลยด้านหลังไม่มีลายอะไรนะ ด้านหน้าก็จะมีลายสกรีนน้องคลีอยู่ด้านขวาล่างนะครับผม นี่ลายสกรีนก็ดีเลยนะครับ นี่สวยงาม สกรีนมาคมชัดนะครับผม เนื้อผ้าก็ดีเลยนะครับ เป็นกระเป๋าผ้าแบบหนาๆเลยนะ ใส่ของได้น่าจะหนักๆได้เลยนะครับเนี่ย นี่ด้านในก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีหูหิ้วอยู่ด้านบนนะครับผม นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของจาก Genshin Impact x KOI Thé นะครับ โดยรวมของทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามและก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผม ใครที่เป็นแฟน Genshin Impact โดยเฉพาะแฟนๆของน้องคลีเนี่ยไม่ควรพลาดกับของ collab ครั้งนี้เลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถแวะไปที่ร้านโคยเตะหรือสั่งทาง Delivery ได้เลยนะครับผม ซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาจนถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปซื้อมาสะสมกันเยอะๆนะ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย